สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันเป็นประจำในทุกๆเช้านะครับผมกับทางช่องวัตถุมงคล4ทิศนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่ 289 กันแล้วนะครับพี่ๆหรือว่า 289 นั่นเองนะครับก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมนะครับผมกันเป็นครั้งแรกนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับผมจากทางช่องนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนนะครับผมแล้วอยากที่จะเช่าบูชานะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้นะครับ @174OIPTQ นะครับเบอร์โทรศัพท์มือถือของผมนะครับผมจะมีเบอร์เดียวเท่านั้นเลยนะครับใช้ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมติดต่อได้เลยนะครับผมได้ที่เบอร์ 090-325-1096 นะครับท่านใดสะดวกช่องทางไหนก็สามารถใช้ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผม และสำหรับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆนะครับผมเหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับเพียงพี่ๆนะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับหากชอบใจรายการไหนก็ให้จดเป็นหมายเลขไว้นะครับแล้วก็ดูตรงชื่อคลิปวิดีโอนะครับผมจะมี EP เขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับผมพี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับว่าสนใจเช่าบูชาพระเครื่องในรายการไหนนะครับผมใน EP ที่เท่าไหร่นะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็จัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมจัดส่งให้ฟรีทุกรายการนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับชมให้ชอบชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการที่1กันเลยนะครับ สำหรับรายการที่1นี้นะครับผมจะเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยนะครับผมนี่นะครับล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผม ล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยนะครับผมหมายเลขที่1ใน EP นี้นะครับรายการนี้ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500บาทนะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับ500บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมด้านหลังนะครับผมจะเป็นหนุมานเชิญธงนะครับ นี่นะครับผมวัดโฆสิตารามนะครับผมสำหรับรายการที่1นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม500บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ท่านใดถูกใจก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมรูปภาพเพิ่มเติมมีให้รับชมนะครับ รายการถัดมาเป็นรายการที่2นะครับผมสำหรับหมายเลขที่2นี้นะครับผมจะเป็นพระปิดตานะครับผมหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมวัดสะพานสูงนะครับ นี่นะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผม500บาทเหมือนกันนะครับผม500บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ สำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับผมเนื้อผงคลุกลักนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม อันนี้เป็นรายการที่2ใน EP นี้นะครับผมราคาแบ่งปัน500 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ อันนี้จะเป็นหมายเลขที่2แล้วนะครับ รายการถัดมาเป็นรายการที่3แล้วนะครับผมสำหรับหมายเลขที่3นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับผมรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับผมวัดหนองโพนะครับ รายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผมราคาแบ่งปัน500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ สำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับผมจังหวัดนครสวรรค์นะครับ นี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับพร้อมเลี่ยมมาแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ สวยงดงามนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผม สวยๆเดิมๆเลยนะครับผมสำหรับองค์นี้นะครับ อันนี้เป็นหมายเลขที่3แล้วนะครับ รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่4นะครับผมสำหรับหมายเลขที่4นี้จะเป็นพระปิดตานะครับผมพระปิดตานะครับ ของหลวงปู่โต๊ะนะครับผมปลุกเสก3ไตรมาสนะครับผมพิมพ์จัมโบ้2นะครับอันนี้นะครับผมขออภัยด้วยนะครับผมนี่นะครับพอดีว่า กล่องเก่าแล้วนะครับผม รายการนี้นะครับผมหมายเลขที่4นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเดี๋ยวนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันสักครู่นะครับ กล่องอาจจะเก่าไปแล้วบ้างนะครับผมก็อาจจะ ตามสภาพนะครับพี่ๆพอดีว่าเจ้าของเดิมแกเก็บไว้นานแล้วนะครับ อันนี้นะครับผมหมายเลขที่4นะครับผมรายการนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมรายการที่4นี้นะครับเป็นพิมพ์จัมโบ้2นะครับผมเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ ฝังตะกรุดด้วยนะครับพี่ๆ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมในเนื้อขององค์พระนะครับผมมีเส้นเกศาของหลวงพ่อด้วยนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับผมจะเป็นพิมพ์จัมโบ้2นะครับพี่ๆด้านหลังก็จะเป็นหลังยันสุกิติมานะครับหรือว่าหลังยันดวงใหญ่นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นรายการที่4แล้วนะครับผม แบ่งปันในราคาแบ่งปันนะครับ500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะพิมพ์จัมโบ้2เนื้อแช่น้ำมนต์รายการนี้นะครับ ท่านใดถูกใจก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ขออนุญาตเก็บสักครู่นะครับผมรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่5นะครับผมสำหรับหมายเลขที่5นี้นะครับ อันนี้จะเป็นพระปิดตานะครับผมวัดสะพานสูงนะครับผมของหลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่นะครับผมปีพศนะครับผมพศนะครับ2510นะครับผมนี่นะครับ ขออภัยด้วยนะครับผมมือไปชนกล้องนะครับ นี่นะครับผม2510นะครับผม แจกกรรมการนะครับผม เป็น2องค์นะครับพี่ๆนะครับสำหรับพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมเปิดจากกล่องให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับในชุดนี้จะมีทั้งหมด2องค์นะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่5ใน EP นี้นะครับ จะเป็นพระปิดตาเชือกถักนะครับผมของหลวงปู่เอี่ยมนะครับ สำหรับ2รายการนี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้พร้อมกันเลยนะครับ นี่นะครับอันนี้จะเป็นองค์แรกนะครับผมในชุดนี้นะครับ ชุดนี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคา700บาทนะครับพี่ๆราคาแบ่งปันนะครับผม700บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม สำหรับพระปิดตาเชือกถักนะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ ถ้าได้ถูกใจก็ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับผมได้ที่ LINE @174OIPTQ นะครับเบอร์โทรศัพท์มือถือก็ 090-325-1096 นะครับติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับผม อันนี้เป็นองค์ที่1ในชุดนี้นะครับองค์ถัดมานะครับผมจะเป็นองค์ที่2นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนำออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม นี่นะครับผมเป็นองค์ที่2นะครับผมในรายการที่5นี้นะครับ ท่านใดเช่าบูชาไปแล้วก็จะได้รับทั้งหมด2องค์เลยนะครับราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆเพียง700บาทนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ700บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับชุดนี้นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูลองชมกันก่อนได้เลยนะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผม สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมถ้าได้ถูกใจนะครับ700บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่5นะครับผมใน EP นี้นะครับสำหรับชุดนี้นะครับผมชุดปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมวัดสะพานสูงนะครับผมนี่นะครับ พร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม รายการถัดมานะครับผมเป็นรายการที่6นะครับหมายเลขที่6นี้นะครับผมก็จะเป็น พระสามเหลี่ยมนะครับผมพิมพ์ขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่6นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา400บาทนะครับผมสำหรับพระสามเหลี่ยมพิมพ์ขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะนะครับ แบ่งปันให้ในราคา400บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับอักขระอักษรด้านหลังนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับ พระสามเหลี่ยมพิมพ์ขาโต๊ะนะครับผม ท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับพี่ๆรายการที่6นี้แบ่งปันให้ในราคา400บาทเท่านั้นนะครับ รายการถัดมานะครับผมเป็นรายการที่7แล้วนะครับผมสำหรับหมายเลขที่7นี้นะครับจะเป็นพระพุทธโสธรนะครับพี่ๆพระพุทธโสธรรุ่นประวัติศาสตร์80ปีกรมตำรวจนะครับ รายการหมายเลขที่7นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับ แบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผม750บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหลวงพ่อโสธรนะครับหรือว่าพระพุทธโสธรนะครับผมรุ่นประวัติศาสตร์80ปีกรมตำรวจนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมตำรวจ 80 ปีนะครับผมสำหรับพระพุทธโสธรนะครับ รายการนี้เป็นรายการที่ 7 แล้วนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆ750 บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าได้ถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ องค์พระสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ พร้อมเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆผมได้มาสภาพแบบไหนก็แบ่งปันให้พี่ๆในสภาพแบบนั้นเลยนะครับ รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ 8 แล้วนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ 8 นะครับอันนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับผมเลื่อนสมณศักดิ์นะครับหรือว่าเหรียญพัดยศนะครับผมของหลวงปู่มหาศิลานะครับพระราชวัชธรรมโสพลนะครับผมปีพ.ศ. 2566 นะครับณวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับผมนะครับอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนี่นะครับผมเป็นเหรียญพัดยศนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำเหรียญพัดยศของหลวงปู่ศิลานะครับผมรายการที่ 8 ออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ นี่นะครับผมสำหรับเหรียญพัดยศรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่ 8 นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ เนื้อสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม วันนี้มีมาแบ่งปันให้พี่ๆ2เหรียญนะครับผมเหรียญพัดยศนะครับอันนี้จะเป็นรายการที่ 8 นะครับผมเดี๋ยวก็จะมีรายการที่ 9 อีก 1 รายการนะครับ แบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญพัดยศนะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผมราคาแบ่งปัน500 บาทเท่านั้นนะครับนี่นะครับผมเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับพระราชวัชธรรมโสพลนะครับผมหรือว่าหลวงปู่มหาศิลานั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นต่อโค้ดหมายเลขนะครับผม613นะครับ นี่นะครับผมเหรียญเลื่อนนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับถูกใจอย่างไรสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมอันนี้เป็นหมายเลขที่ 8 แล้วนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับรายการถัดมาเป็นรายการที่ 9 แล้วนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ 9 นะครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่มหาศิลาเหมือนกันนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมพร้อมกล่องเดิมๆนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม สำหรับรายการที่ 9 นี้นะครับผมก็แบ่งปันให้ในราคาเท่ากับรายการก่อนหน้านี้เลยนะครับ500 บาทนะครับพี่ๆ500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับ นี่นะครับผมเหรียญพัดยศหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ ปีพ.ศ. 2566 นะครับพี่ๆนี่นะครับ เรือนสมณศักดิ์นะครับ พระราชวัชธรรมโสพลนะครับผมอันนี้จะเป็นต่อโค้ดหมายเลขนะครับผม579นะครับพี่ๆ579นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ500 บาทนะครับผม ถ้าได้ถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับ Line @174OIPTQ นะครับเบอร์โทรศัพท์ก็ 090-325-1096 นะครับรายการถัดมาเป็นรายการที่ 10 แล้วนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ 10 นี้จะเป็นเสือหลวงพ่อวงนะครับเป็นเสือหลวงพ่อวงนะครับผมนี่นะครับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่ 10 นะครับขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้ในราคา 450 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเสือหลวงพ่อวงนะครับ นี่นะครับผม กรอบอาจจะเก่าไปแล้วนะครับพี่ๆเพราะว่าเจ้าของเดิมแกเลี่ยมเก็บไว้นานแล้วนะครับ อันนี้อยู่ในกรอบเก็บผิวไว้เลยนะครับผมเสือหลวงพ่อวงนะครับผมรายการที่ 10 นี้นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม 450 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผมท่านใดอยากดูรูปภาพก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับ มีให้รับชมทุกรายการอย่างแน่นอนนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับพี่ๆแต่ละรายการนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ รับประกันนะครับผมพระสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผม รายการถัดมานะครับผมเป็นรายการที่ 11 แล้วนะครับสำหรับหมายเลขที่ 11 นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญพระพุทธโสธรนะครับผมเมืองฉะเชิงเทรานะครับเป็นรุ่นแรกนะครับพี่ๆปีพ.ศ. 2460 นะครับรายการที่ 11 นี้นะครับผมรายการนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับในราคาแบ่งปันนะครับผม600 บาทนะครับ600 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับพ.ศ. 2460 นะครับ พระพุทธโสธรนะครับผมเมืองฉะเชิงเทรานะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผม ถูกใจอย่างไรสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับพี่ๆอันนี้เป็นหมายเลขที่ 10 แล้วนะครับผม11 แล้วนะครับ สวยงดงามนะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับ พร้อมเลี่ยมเลยนะครับผมราคาแบ่งปัน600 บาทนะครับรายการถัดมานะครับพี่ๆจะเป็นรายการที่ 12 แล้วนะครับสำหรับหมายเลข 12 นี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับวัดหนังหลังยัน4นะครับพี่ๆนี่นะครับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่ 12 นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมรายการนี้นะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับ500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ถูกใจอย่างไรสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับวัดหนังหลังยัน4นะครับ อยู่ในพร้อมเลี่ยมเลยนะครับผมวันนี้จะเป็นรายการที่ 12 แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับ สวยสดงดงามนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับ ถูกใจอย่างไรสอบถามเข้ามากันได้นะครับผม รายการถัดมานะครับผมเป็นรายการที่ 13 แล้วนะครับสำหรับนะครับผมรายการที่ 13 นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับสาลิกานะครับผมลิ้นทองนะครับเพชรศิลานะครับผมของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ ปลุกเสกนะครับผมณวัดโพสีสะอาดนะครับผมจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพ.ศ. 2565 นะครับผมสำหรับเหรียญสาลิกาลิ้นทองนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำออกมาจากกล่องเดิมให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับสำหรับเหรียญนะครับผมในสาริกาลิ้นทองนะครับผมรายการนี้นะครับขออนุญาตขยับกล้องสักครู่นะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมรายการที่ 13 นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับผมเหรียญสาริกาลิ้นทองนะครับ เหรียญนี้สวยมากๆนะครับพี่ๆราคาแบ่งปันนะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ ปีพศนะครับผมพศ 2565 นะครับ นี่นะครับผมบารมีสิริจันโทนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับ นี่จะเป็นด้านหลังนะครับผม วัดโพสีสะอาดนะครับผมนี่ครับเหรียญสาริกาลิ้นทองนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นนกคู่นะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ สำหรับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่13นี้นะครับเหรียญหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทรุ่นสาริกาลิ้นทองนะครับผม รายการถัดมานะครับผมเป็นรายการที่14แล้วนะครับสำหรับหมายเลขที่14นี้นะครับผมก็จะเป็นพระนาคปกนะครับผมที่ระลึกนะครับผมอายุพระประธานฉลองพระประธานนะครับหลวงปู่มหาศิลานะครับผมหน้าสวนสงแกแปะนะครับผมวัดโพสีสะอาดนะครับผม อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพศนะครับผมพศ 2564นะครับพี่ๆนี่นะครับ สำหรับรายการนี้นะครับผมรายการหมายเลขที่14นี้นะครับผมพระนาคปกหลวงปู่มหาศิลานะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ รายการที่14นี้นะครับผมอันนี้อาจจะองค์เล็กนิดนึงนะครับพี่ๆอาจจะต้อง วางบนมือแล้วก็ลงกล้องให้ดูนะครับ นี่นะครับ รายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับ500 บาทนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับผม นี่นะครับ เหรียญนาคปกหลวงปู่มหาศิลานะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเป็นเนื้อทองแดงนะครับผมด้านหลังก็จะเป็น เป็นชื่อหลวงพ่อนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับ สวยงดงามแน่นอนนะครับพี่ๆอันนี้เป็นหมายเลขที่14แล้วนะครับผม นี่นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับ แบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมๆเลยนะครับผม500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับนี่นะครับท่านใดเช่าบูชาไปแล้วก็จะได้รับพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม รายการถัดมานะครับผมเป็นรายการที่15แล้วนะครับผมสำหรับหมายเลขที่15นะครับอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ศิลานะครับผมรุ่น3รวยนะครับรวยรวยรวยนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับผมหรือว่ารุ่นมหาโชคนั่นเองนะครับผมนี่นะครับ รายการหมายเลขที่15นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ FC นะครับผมในราคา500 บาทนะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผม500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ สำหรับเหรียญนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับผมรุ่นมหาโชคนะครับรวยรวยรวยนะครับพี่ๆนี่นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผม ถูกใจอะไรสอบถามเข้ามากันได้นะครับที่ระลึกนะครับผมอายุวัฒนมงคลนะครับ14 ตุลาคมนะครับผมพ.ศ. 2500นะครับผม67นะครับ นี่นะครับ วัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับพี่ๆ เหรียญรุ่นมหาโชคนะครับผม สวยๆเดิมๆนะครับ รายการนี้แบ่งปันให้ราคา500 บาทนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้เลยนะครับผม รายการถัดมานะครับผมเป็นรายการที่16นะครับหมายเลข16นี้จะเป็นพระปิดตานะครับผมมหาเสน่ห์นะครับ เนื้อผงเกสรนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับรายการที่16นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับในราคา500 บาทนะครับผม500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับผม นี่นะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมพอดีสับสนนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับพี่ๆไม่ต้องเกรงใจนะครับ รายการถัดมานะครับผมเป็นรายการที่17แล้วนะครับผมสำหรับหมายเลขที่17นี้นะครับอันนี้นะครับผมก็จะเป็นพระผงของขวัญนะครับ นี่นะครับพระผงของขวัญยูนิเลียมนะครับผมรายการนี้แบ่งปันให้ในราคา500 บาทนะครับพี่ๆแบ่งปันให้ในราคา500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ สำหรับพระผงของขวัญนะครับผมรายการหมายเลขที่17นี้นะครับผม นี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับ รายการถัดมานะครับผมเป็นรายการที่18นะครับหมายเลขที่18นี้นะครับผมอันนี้จะเป็นพระปิดตานะครับพี่ๆพิมพ์จัมโบ้2นะครับ ฝั่งตะกรุดคู่นะครับผมรายการหมายเลขที่18นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆราคาแบ่งปัน500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม สำหรับพระปิดตานะครับผมพิมพ์จัมโบ้2นะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมนี่นะครับอยู่ในกรอบเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับพี่ๆลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับ อักขระอักษรนะครับผมด้านหลังนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ แล้วก็จะเป็นหลังยันดวงใหญ่หรือว่าหลังยันสุกิติมานั่นเองนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่19แล้วนะครับผม สำหรับหมายเลขที่19นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับรุ่นสร้างบารมีปีพ.ศ. 2519นะครับเนื้อทองแดงนะครับผม นี่นะครับมีรอยจานเดิมๆนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่19นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันนะครับให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับ นี่นะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับมีรอยจานเดิมๆนะครับผม500 บาทนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมลองพิจารณาลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมวัดบ้านไร่นะครับอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับเป็นรุ่นสร้างบารมีปีพ.ศ. 2519นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการหมายเลขที่19นี้นะครับผม แบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผม รายการถัดมาครับจะเป็นรายการที่20แล้วนะครับผมรายการที่20นี้จะเป็นเหรียญเจริญพรบนนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับเหรียญที่ระลึกนะครับผมการสร้างศาลาการประเรียนนะครับผมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับปีพ.ศ. 2517นะครับพี่ๆเหรียญเจริญพรบนรายการนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆแบ่งปันให้ในราคา500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับผมสำหรับรายการที่20นี้นะครับ นี่นะครับผมอายุ95ปีนะครับ หลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผม นี่นะครับที่ระลึกนะครับผมการสร้างศาลาการประเรียนนะครับวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับผม ราคาแบ่งปันสำหรับเหรียญนี้นะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ รายการถัดมานะครับพี่ๆจะเป็นรายการที่21แล้วนะครับผมสำหรับรายการที่21นี้จะเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อแดงนะครับผมนี่นะครับเหรียญนั่งคุกเข่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับปีพ.ศ. 2517นะครับผม สำหรับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่22นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆแบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญนั่งคุกเข่านะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับผมอายุครบ8รอบนะครับเหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมปีพ.ศ.นะครับ2517นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับพร้อมเลี่ยมเก็บผิวไว้เลยนะครับ2517นะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ อันนี้เป็นรายการที่21แล้วนะครับผม รายการถัดมานะครับพี่ๆเป็นรายการที่22นะครับสำหรับรายการที่22นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับเสมา8รอบนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับรายการนี้แบ่งปันให้ในราคา400 บาทนะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆ400 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญเสมา หลวงปู่ทิมนะครับเสมา8รอบนะครับ นี่นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ราคาแบ่งปัน400 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่22นะครับพี่ๆหมายเลขที่22ใน EP นี้นะครับ จะอยู่ในเลี่ยมพลาสติกเก่าๆแบบนี้เลยนะครับผม ผิวเดิมๆนะครับที่ระลึกนะครับผมฉลองอายุครบ8รอบนะครับผมพระครูภาวนาภิรัตน์นะครับวัดละหารไร่จังหวัดระยองปีพ.ศ. 2518นะครับผม สวยๆเดิมๆนะครับผมรายการนี้นะครับ400 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆ รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ 23 นะครับสำหรับหมายเลขที่ 23 นี้นะครับผมจะเป็นพระปิดตานะครับผมหลวงพ่อแก้วนะครับหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับผมพิมพ์ใหญ่นะครับผมนี่นะครับเนื้อผงคุกลักนะครับรายการที่ 23 นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆ550 บาทเท่านั้นนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ550 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับผมเนื้อผงคลุกลักนะครับผมหมายเลขที่ 23 นี้นะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ550 บาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมอันนี้เป็นรายการที่ 23 แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับ นี่นะครับผม สวยสดงดงามครับสำหรับรายการนี้นะครับ รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ 24 แล้วนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ 24 นี้นะครับอันนี้จะเป็นพระปิดตานะครับผมหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมวัดสะพานสูงนะครับพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับรายการที่ 24 นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผมราคาแบ่งปัน500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆสวยๆเดิมๆนะครับผม นี่นะครับ ผิวนี่ถือว่าเก่าเดิมมากนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวด้วยนะครับพี่ๆนี่นะครับ พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมวัดสะพานสูงนะครับ แบ่งปันให้ราคา500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ 24 นี้นะครับ สำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการสุดท้ายแล้วนะครับผมของใน EP นี้นะครับรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับผมรุ่นแตกลายงานะครับผมพระสมเด็จวัดระฆังนะครับผมรุ่นแตกลายงานั่นเองนะครับปลูกเสกนะครับผมณวัดระฆังโฆสิตารามนะครับพ.ศ. 2556 นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ มาพร้อมกับกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับรายการที่ 25 นี้นะครับผมให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับ400 บาทนะครับผมราคาแบ่งปันสำหรับพระสมเด็จรุ่นแตกรายงานรายการนี้นะครับ400 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆองค์นี้ถือว่าสวยนะครับ นี่นะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมรุ่นแตกลายงานนะครับ ลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับผม ถูกใจอย่างไรก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับพี่ๆนี่นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผิวเดิมๆนะครับ หมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่ 25 แล้วนะครับผม ด้านหลังนะครับผมจะเป็นประทับตานะครับผมวัดระฆังโฆสิตารามนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ ราคาแบ่งปันเลยนะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่ 25 นี้นะครับ ท่านใดชมและชอบและถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมนะครับมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดไลค์นะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับผมจากทางช่องนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจถูกใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะครับผมได้ทั้งหมด2ช่องทางนะครับช่องทางแรกก็จะเป็น LINE แอดนะครับผม 174 OIPTQ นะครับช่องทางที่2ก็จะเป็นเบอร์โทรนะครับผม 090-325-1096 นะครับ ก็ท่านใดสะดวกแบบไหนก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาแบบนั้นได้เลยนะครับผม ทางช่องของผมนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ชมให้ชอบชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆถูกใจองค์ไหนก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ